สวัสดีครับ ผมช่างต้องจาก Winner Forklift นะครับ วันนี้เราก็จะไปซ่อมรถ Forklift ให้กับลูกค้านะครับ บริษัท PT Recycle นะครับ ซึ่งเป็นบริษัททำเกี่ยวกับการแปรรูปพลาสติกนะครับ ทางเข้าไปก็จะลำบากนิดนึงนะครับ มีหลุมมีบ่อนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับช่าง Winner Forklift ของเรา ไกลๆแค่ไหนเราก็ไปได้นะครับ สองข้างทางก็จะมีเป็นโรงไม้พาเลทนะครับ แล้วก็มีโรงรีไซเคิลนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ จะเกริ่นให้ฟังก่อนเลยว่าวันนี้รถ Forklift ที่เราจะไปซ่อมนะครับ มีการยกเครื่อง ซึ่งทำไมต้องยกเครื่อง สาเหตุเพราะอะไรเดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ถึงบริษัท PT Recycle แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันเลย รถ Forklift ของลูกค้าเราก็จอดอยู่ด้านขวานะครับ มีผ้าใบคลุมกันแดดกันฝนหน่อยนะครับ สำหรับรถที่จะซ่อมวันนี้ก็เป็นยี่ห้อ Toyota รุ่น 8 ขนาด 2.5 ตันนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล เครื่อง 1DZ2 นะครับ สำหรับอาการเบื้องต้นครับ ลูกค้าแจ้งไปว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ช่างก็ได้เข้ามาตรวจเช็ค ปรากฏว่ามีรอยแยกบริเวณหน้าแปลนกับมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ก้มไปดูด้านล่างที่ใต้ท้องรถ Forklift ก็ปรากฏว่า เห็นน็อตยึดมอเตอร์สตาร์ทร่วงอยู่ที่พื้นนะครับ แล้วก็มีเศษมิเนียมติดอยู่ที่เกลียวของน็อตยึดมอเตอร์สตาร์ทนะครับ นั่นก็แสดงว่า เกลียวที่ยึดหน้าแปลนมอเตอร์สตาร์ทนั้นได้พังชำรุดเสียหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง สาเหตุที่เราต้องยกเครื่อง แล้วก็เอาหน้าแปลนยึดมอเตอร์ไปทำเกลียวใหม่นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับคือปัญหาของเรานะครับ นั่นก็คือแท่นเกียร์นั่นเองนะครับ รวมไปถึงแท่นเครื่องนะครับ ที่เกิดการเสื่อมสภาพนะครับ ทำให้เครื่องและเกียร์ สั่นสะเทือนอย่างแรงนะครับ นี่นะครับสามารถใช้มือโยกได้เลยนะครับ พอสั่นสะเทือนอย่างมากแล้วก็ทำให้ มอเตอร์เกิดการสั่นสะเทือนเช่นเดียวกัน ส่งผลให้เกลียวยึดมอเตอร์เกิดการชำรุดเสียหายทำให้น็อตยึดมอเตอร์หลุดออกมาทำให้สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะรื้อเจ้าตัวปัญหาของเราออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าการเสื่อมสภาพการชำรุดนั้น เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ โอเคครับ ก็รื้อออกมาเสร็จแล้วนะครับ ปรากฏว่า ยางแท่นเกียร์ฉีกขาดเลยนะครับ เหลือแค่ยังไม่หลุดจากเบ้านะครับผม ส่วนแท่นเครื่องก็มีการบิดเบี้ยวเสียรูปไปเรียบร้อยนะครับ ใช้การต่อไม่ได้แล้วครับ สำหรับการแก้ไขของเราก็จะมีการเปลี่ยนแท่นเกียร์นะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เลยนะครับ นี่ใหม่จริงๆเพิ่งแกะออกมาจากกล่องเมื่อกี้เลยนะครับ เทียบกับตัวเก่านะครับตรงรุ่นนะครับ ตรงนี้ก็มีการเปลี่ยนแท่นเครื่องตัวใหม่นะครับ เพิ่งแกะออกมาจากกล่องเมื่อกี้เหมือนกันครับ อะไรแต่ละชิ้นเราก็จะมีการรับประกันหลังการขายทุกชิ้นนะครับ ส่วนเจ้าตัวเกลียวที่เกิดการชำรุดเสียหาย เราก็ได้ทำการเชื่อมมีเนียม ปิดรูแล้วก็เจาะรูเพื่อตัดเกลียวนะครับ พูดง่ายๆคือสร้างเกลียวขึ้นมาใหม่นั่นแหละครับ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานนะครับ นี่นะครับเราก็ยึดน็อตมอเตอร์สตาร์ทเลยนะครับ แล้วก็ลองโยกดูเลยนะครับว่า แน่นจริงไหมนะครับ นี่นะครับไม่หลุดแน่นอนนะครับผม ว้าว ใจได้เลย โอเคครับ หลังจากที่เรา ได้ประกอบ ชุดมอเตอร์สตาร์ทหน้าแปลนมอเตอร์สตาร์ทนะครับ แล้วก็แท่นเกียร์แท่นเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึง ใส่อุปกรณ์รายละเอียดต่างๆของเครื่องยนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาลองสตาร์ทดูนะครับว่ามอเตอร์สตาร์ทของเรานั้นใช้งานได้ปกติไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม โอเคครับ ลองสตาร์ทดูเลยนะครับ นี่นะครับ สตาร์ทมามอเตอร์สตาร์ท ไม่มีการกระพือไม่มีการสั่นไหวเลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ลองสตาร์ทอีกทีนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาด แล้วก็ดูรายละเอียดเรื่องความเรียบร้อย แล้วก็จะรถไป โอเคครับ หลังจากที่เรา ล้างทำความสะอาดชิ้นส่วนที่เลอะจากการซ่อมของเรา แล้วก็ตรวจสอบรายละเอียดความเรียบร้อยต่างๆ เราก็จะเอารถไปลองขับดูนะครับ เพราะว่าบริษัทของเราก็จะมีการตรวจสอบระบบอื่นๆ ที่นอกเหนือจากการซ่อมให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อ ดูว่าตัวไหนมีการสึกหรอ ตัวไหนควรจะซ่อม เพื่อแจ้งล่วงหน้านะครับรถสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เหมือนรถใหม่เลยทีเดียวสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับอะไรรถ Forklift ไม่ว่าจะเป็นรถแก๊สรถน้ำมันรถไฟฟ้าก็สามารถติดต่อมาทางบริษัท Winner Forklift ของเราได้นะครับ โอเคครับรถใช้งานได้ปกติ 100% ก็ปิดจ็อบครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมติดตาม Winner Forklift Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ